สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมูค่ะ เป็นเมนูที่เอาไว้ซดให้คล่องคอเวลากินข้าวนะคะ น้ำซุปใสๆ กระดูกหมูนุ่มๆ หน่อไม้กรุบกรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ทำง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ หน่อไม้ไผ่หวานหนึ่งหน่อค่ะ หรือหน่อไม้ตงหวานนะคะ ตัดด้านข้างแล้วเอาเปลือกออกค่ะ พอเอาเปลือกออกเสร็จแล้วนะคะ ตัดส่วนโคนหน่อนะคะ ที่เขาแข็งๆออกค่ะ ทีนี้นำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ จิ๊บจะเอาไปหั่นแว่นค่ะ ส่วนหน่อที่ใหญ่ๆ จิ๊บจะหั่นเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนปลายหน่อ จิ๊บก็จะหั่นเป็นวงกลมเลยค่ะ ความหนาก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ ส่วนโคนของหน่อนะคะ ถ้าเขาแข็งเนี่ยเขาก็จะกินไม่อร่อยนะ กินได้แต่ไม่อร่อยค่ะ เราก็จะหักดูนะ ถ้าอ่อนก็กินได้ค่ะ ก็หั่นไปทั้งหน่อเลยนะคะ สูตรนี้จิ๊บใช้หนึ่งหน่อค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนำไปล้างก่อนหนึ่งน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มกันนะคะ ตั้งน้ำค่ะ เราจะต้มหน่อไม้กันนะคะ ใส่เกลือ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ลงไปในน้ำที่เดือดแล้วค่ะ แล้วใส่หน่อไม้ที่เราล้างแล้วลงไปค่ะ ต้มเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ เวลาผ่านไป สิบห้า นาที น้ำเขาก็จะสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราก็ไปเทน้ำทิ้งค่ะ แล้วเอาแต่ชิ้นหน่อไม้นะ ต่อไปเราจะไปทำต้มจืดหน่อไม้กันค่ะ ใส่น้ำสองลิตร วันนี้จิ๊บใช้หม้อแรงดันนะคะ ใส่กระเทียมจีนทุบหกกลีบ รากผักชี สามราก พริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนชาค่ะ ซุปก้อนหมูครึ่งก้อนค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่กระดูกหมู สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต้มให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วตักฟองออกนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ใสๆนะ จิ๊บจะปรุงรสคร่าวๆแค่นี้นะคะ ถ้าความเค็มความนัวยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยปรุงต่อทีหลังได้นะคะ ทีนี้ปิดฝาหม้อแรงดันค่ะ ต้มเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แค่นี้หมูก็นุ่มมากๆแล้วค่ะ ถ้าหม้อธรรมดาก็ต้มไปเลยค่ะ สี่สิบ นาที จิ๊บต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พอครบเวลาเสร็จแล้ว จิ๊บก็เปิดให้แรงดันออกแล้วก็เปิดฝาหม้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หน่อไม้ที่เราต้มเอาไว้ลงไปค่ะ แล้วต้มต่อเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หน่อไม้ของเราก็จะรสกำลังดีค่ะ พอครบเวลาเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบค่ะ ถ้ายังไม่นัวก็เพิ่มซีอิ๊วขาวได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย ทำง่ายใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ กระดูกหมูนุ่มๆ หน่อไม้ก็หวานกรอบ น้ำซุปก็ใส สดและอร่อยมากๆเลยค่ะ จิ๊บชอบอาหารที่เป็นน้ำซุปใสๆแบบนี้นะ เพราะว่ากินง่ายนะคะ คล่องคอดีค่ะ เวลาเรากินข้าวเนี่ย ข้าวจะได้ไม่ติดคอนะคะ ยังไงเวลากินข้าวก็ต้องมีอาหารประเภทน้ำๆหนึ่งอย่างนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ